แก่ไม่แก่
เมื่อยขึ้นไปไกลแล้วมันเมื่อย ทีมงานหากินมัน โดยคณิตศิษย์บ้านดุง อ้อยศักดิ์นาแซงครับ ส่งตรงมาจากแวงน้อย
ได้ร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะ
ผ่าน สวัสดีครับ พบกับ Mr.คิมหันต์อีกแล้วครับท่าน หาหน่อไม้ น้ำพุน้ำเขาคือ เก่าเลยพี่น้อง วันหยุด ราชการคณิตมาเอานอนนี่คณิต นี่นี่ โอ้ยลุ่มกอเดียวหลด เห็นปะ ทางเข้าไป โอ้บริมีดมาให้ หน่อไม้ สองนออย่างนี้ก็พอแห้งแล้ว ว่าต้องไปอันนี้ ขับรถขึ้นไปไกล หาหน่อไม้ครับหน่อไม้ไต้หวัน หน่อไม้ไต้หวัน
น้อยเอาอยู่น้อย
เอารถ
โอ้ยเอาอย่างเดียวน้อยอยู่
ตัดเอาปลายมันหน่อไม้หลายพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยเอ๋ย อันเดคณิตนะ ให้คณิต ทำการแสดงมานี่ อย่าตัดเอาแต่ปลายมันได้คณิต เอาแต่ปลายปอกออกไปแต่แค่แล้วจังสิกินยัง กะมันมีเนื้อมีอันนั้นได้ไหม จะได้ปะ ตอนนี้คณิตศิษย์บ้านดุงกำลัง ทำงานอยู่นะครับ ทำงาน ด้วยการเอาเลื่อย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 นะครับ <coughs> ก็เดียวกับพ่อแล้ววะ ซ้ำสิอยากสิกิน อืม ซ้ำสิอยากสิกินย่ำหนาหน่อไม้ก็หลายคัก จักหน่อยนี่เบิดแล้วนี่ขึ้นเหี่ยวเบิดแล้วนี่ อืม คาดว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวย่างออกกำลังกายพี่น้อง เพราะว่าเป็นถนนขึ้นไปเลยลาดยางขึ้นทั้งเขาหุ่นโอ้สุด สุดยอดเลยไต้หวันเนาะ ฮะ สุดยอดนี่ลงคลองเลยลงเขาเลยพี่น้องนี่ลงเขาลงไปนี่ อันนี้มันเป็นเขา อ้อยขึ้นไปข้างบน บ่วันไหนเบิ่ง วันไหนเขาช่วงนี้วันกล้าเขาหก เนี่ย เนี่ย ย่างไปนำทางคือ อ่ะลองเบิ่งก่อนนี่ ย่างเข้าไปพุ่นละพุ่นก่อนน่ะเนาะ ขวามือ บ่มีกอนี่ก็กอหน้ากอในตัว เด้นอหนึ่งอยู่ใน นอบักใหญ่เลย โอ้ขึ้นเหี่ยวเบิดแล้ว เหี่ยวเบิดแล้วนะเห็นนะ เหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นอหนึ่ง เหี่ยวละ เออ เลื่อยเอา เลื่อยเอาจักเครื่องหนึ่ง มีบ่อย หาหน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้ เปลี่ยนบ่ได้ไป อันนี้ บ่ได้ขึ้นไปสูง เอาช่วงตีนตีนเขานี่ โอ้ มีแต่อันนี้ขวด ว่าสิมีบ่ เสียงยัง เสียงยังขนิด ฮะ เสียงเห่าบ่ คือเสียงเขียด มีคนมาหากันตัวอ่อย มีคนมาหาคือกัน มันเหี่ยวเหรอพี่น้องมันเหี่ยวแหละพี่น้องเขาเอิ่นว่ามันเหี่ยวว่ะ เอาแต่ปลายมัน เหี่ยวหมดแล้วเขาจะมาหาเลย เห็ดหน่อไม้ทุงไว้ พี่น้อง โอ้ยุงเดี๋ยวบัน ยุงหลายเอาหนึ่ง กำลังสิเกิดก็มี อืม เดี๋ยวแต่เอาเสือ ว่าเสียมาความหัว
ดีเลย
ฮะ
เดี๋ยวโอมกิน
เฮ็ดหยังเนี่ย คือบ่ไปนำกระสอบ ฮะ อันแล้วเนาะก่อนน่ะ ก่อเทิงน้ำอ้อยน่ะอ้อยว่ามีอยู่ ไปพี่น้องลุยขนาดเลย มื้อนี้
เที่ยวไปนี่ละเนี่ยมา
ฮะ
เที่ยวไปนี่ ลงมาเขาอยู่เลยลงมานี่เนาะ
ข้างมันนี่ เดี๋ยวเอาเสือมา
กินหมดเลย
ลุยลุยพี่น้องลุย คำว่าภาคใต้คำว่าลุยลุยเนี่ยหลายเด้
เรื่อย
บ่ได้เอาอันผามาคือบ่มาทางใต้พี่เจ้า สนิท
นอน
อดกอนี่แม่ โพดโพดแท้กอเดียว พอเลยพูดนะ พี่น้องเอ้ยอ้อยสางออกมาเนี่ย มันเหี่ยวบ่ล่ะ เออ มันกอได้ออกกับโพดเนาะ เออ
มัน ไปว่าไรหก
พอละพอละ หลายหลายแล้วโอ้ขึ้นเหี่ยวพุ่นนะ
บอกว่า
เออ
วางขึ้นไปซะ
เอาเอาเสือแล้วแต่ว่าเอาเสือมา เออบ่เอามาควมหัว
เอ๊ะ
น้องไม้นั่งดินบ่ อ๋อพี่น้องเอ้ยขึ้นเหี่ยวบ่แล้วพุ่นนะ ขึ้นเหี่ยวบ่แล้ว ยังน้อยมาหาแม่งหยังก็แม่งหน่อไม้ เรื่องใดนี่ เออขึ้นเหี่ยวบ่ละ เหี่ยวเหี่ยว
เราต้องไปมัน
ตัดเอาบ่ ตัดเอาปลายมันบ่
เอาอยู่เลยโอ้
เอาอยู่บ่แนวสิก็ได้
ปล่อยมันยังซะ
ให้มันเป็นลำไม้เพียง บ่อึดเด้อหน่อไม้เด้อ เออ <laughs> ยามมันยามมันบ่อึดเนาะ ป๊าดเหี่ยวบ่ละพี่น้อง เหี่ยวบ่ละ ลงลงลง ลงพี่น้องลง สองกระสอบเต็มแล้วนี่ สองกระสอบ เดินทาง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหม หลายแล้ว สองกระสอบแล้ว
โอ้เดี๋ยวเฮ็ดให้ตรงนี้ก็แห้งนะ
เอาซิวนะ
ยุ่งยองหูเลย โอ้ยเหลือแต่เอาเสือมา